สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเด็กๆมาฝึกอ่าน หนังสืออ่านเพิ่มเติม มานะมานี ซึ่งใช้ในการเรียนการสอนภาษาไทย ระหว่างปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เป็นชุดแบบเรียนภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถ้าพร้อมแล้ว เราไปฝึกอ่านพร้อมๆกันเลยนะคะ บทที่ ยี่สิบสอง มานี พ่อให้มานีไปขี่ม้านะคะ พ่อ มานียังไปไม่ได้ มานีเป็นเด็กและเจ้าแก่มันแก่มาก มันวิ่งมากไม่ได้ ปิติกับมานะก็ไปขี่มัน มานีจะขี่มันอีก ขี่กันสองคนสามคน เจ้าแก่ก็แย่ พ่อจะเล่านิทานให้ฟัง วันหนึ่ง ม้าแก่ นอนแผ่ชูคอ เด็กสิบคนรอขอขี่ทุกวัน บางว่าแก่ไปจะไม่ขี่มัน เก้าคนพากันอยู่บ้านพอใจ มีเด็กหนึ่งคนซนจะขี่ม้า เอาไม้ตีขาให้พาวิ่งไว ม้าลุก เด็กแย่ ล้มแผ่ลงไป ม้าวิ่งไม่ได้ ล้มทับเด็กซน พ่อ ดูสิ มานีมาแย่ไหม มานี เขาไม่น่าตีม้านะคะพ่อ พ่อ เขาเป็นเด็กดีใช่ไหม มานี มานี ไม่ใช่ค่ะ พ่อ มานีนับดูซิ เด็กดีกี่คน มานี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าคนค่ะพ่อ พ่อ เด็กไม่ดีมีกี่คน มานี หนึ่งคนค่ะ แบบฝึก หนึ่ง ฝึกอ่านเทียบตัวสะกดด้วยดอ จอ และบอ อ่านตามแนวนอนและแนวตั้ง โคด คก คบ จด จก จบ ทัด ทัก ทับ นัด นัก นับ หาด หาก หาบ ลอด ลอก ลอบ ตอด ตอก ตอบ ชุด ชุก ชุบ เจ็ด เจ็ก เจ็บ คด จด ทัด นัด หาด ลอด ตอด ชุด เจ็ด คก จก ทัก นัก หาก ลอก ตอก ชุก เจ็ก คบ จบ ทับ นับ หาบ ลอบ ตอบ ชุก เจ็บ สอง ฝึกอ่าน สิบ ดิบ จิบ บีบ หีบ รีบ สอบ ตอบ จอบ จูบ สูบ ลูบ แคบ แสบ แลบ ทึบ คืบ โอบ นั่งทับ จับกบ ลบออก ลอกแบบ คับแคบ แอบมอง ลองจิบ สิบสาม หาบหาม ห้ามจับ รับไหว้ ชอบใจ คำตอบ รอบคอบ ขอบใจ ผู้กำกับ ขับเรือบิน หินลับมีด ขีดเส้นใต้ ใช้กับดัก รู้จักเก็บ ตัดเล็บมือ ถือมีดดาบ อย่าพูดหยาบ กุหลาบแดง แข็งแรงดี มีคนชอบ ข้อทดสอบ มอบให้ทำ โค้งคำนับ จับหนังสือ สำหรับวันนี้ก็จบบทเรียนบทที่ ยี่สิบสอง แล้วนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในบทเรียนต่อไปค่ะ